สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่น้องปองไปครับ สวัสดีเมียรักแฟนเพลงนะครับ ที่นี่ร้านบันเทิงซาวครับ โดยผู้ค้าบักลาบ้าบันเทิงครับวันนี้พบพ่อพี่น้องคือเก่าคือเดิมคือเก่าคือหลัง กับมือใกล้สีปีใหม่แล้วเด้นะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสองวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองครับ เปิดร้านตามปกติฮอดหาฮอดฮอดบ่ายสามโมงสี่โมงเนี่ยล่ะฮอดบ่ายสามโมงสี่โมงนะครับสำหรับมื้อนี้คำมาสิไปตีกอล์ฟมีนัดตีกอล์ฟ มื้อนี้ <coughs> คุณลองคนว่าวันอาทิตย์เปิดอยู่บ่เปิดครับวันไม่แม่นละตัวเนาะวันอาทิตย์นะครับ เปิดฮอดอ่าประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงนะครับ ออกส่งของเนาะนะครับ ช่วงปีใหม่ <coughs> ช่วงปีใหม่มีหยังบอมีหยังเซอร์ไพรส์บอมีหยังเป็นตาซื้อบอมีหยังอยากขายบอมาที่นี่นะครับร้านบันเทิงซาวด์รับซื้อขายแลกเปลี่ยน เครื่องเสียงมือสองทุกชนิดนะครับ มาฮอดแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ครับ มาฮอดแล้วกำลังไลค์เพิ่นก็มาพอดีแต่บ่ไลค์เพิ่นก็บ่มาไปจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาหยังนอครับผม ประตูตู้เอาโตโน่ขายของมื้อนี้นะครับ มีมีมีสินค้ามื้อนี้เดี๋ยวค่อยจัดโปรเลยก็ได้ข่อยบ่มีข่อยบ่มีอันนี้ดอก จัดโปรบาร์ห้าตาสโตบเนี่ยครับ <coughs> พัทรพงษ์เสียแฮกพัทรพงษ์ห้าตานี่มันขายถือได้คู่บ่าไฟบาร์ห้าตานี่สองพันเก้าถือดิพอได้กำไรบ่กี่บาทนึงพอได้กำไรร้อยกว่าบาท <laughs> พอได้บ่หลายบาท สวัสดีอาจารย์เอกสิทธิ์ทางสุรินทร์ทางบุรีรัมย์นะครับ เอาสิบสองหรือสิบห้าครับสิบสอง อาร์ ซี เอฟ บ่เอาแนวไปงอยสิ นั่นบันไดไปงอยไปจับไปแล้วนะโต๊ะขันมีผู้ประกอบตู้ซอยได้มั้ยมิกครับผม มิกด้วยนี่นี่ ตัวนี้เป็นมิกของ Pro Plus มีเอฟเฟกต์บลูทูธ ยู เอส บี บลูทูธนะครับมันอ่าเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ ตัวนี้พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท พี่น้องได้ยังแน่ได้ไมค์สี่ฮูได้ไมค์สี่ฮูได้ อี คิว ในตัว ได้บลูทูธและ ยู เอส บี ใช้ดีดีเสียงดี ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท เป็นของใหม่มือหนึ่งพี่น้องเข้ามาแล้วชัดเจนไหม ถ้าชัดเจนยกโป้ให้หน่อย เข้ามาแล้วยกโป้ให้หน่อย อ้าวตัวนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเป็นมิกของโปรพัทนะครับเป็นมิกของโปรพัท แอล เอ็กซ์ หก นะครับ ตัวนี้อัดเสียงในพร้อม <coughs> อัดเสียงในพร้อม ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาท นะครับ อ้าว นี่นะครับมีหลายตัวอยู่พี่น้องสนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาทางเบอร์ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองแล้วก็ห้าห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า สำหรับแอดเข้ามาหาบรรเทาเชิงบันเทิงซาว ตัวเป็นๆรูปหล่อและ แอล ไว นี่แหละ <laughs> รูปหล่อและ แอล ไว สลิงใหญ่และ แอล ดี ดูดิ แล้วก็ไม้ ไม้ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาทเสียงดีเสียงมวลเสียงใส นี่ ไม้ของยี่ห้อเซียบล่าเป็นไม้สาย ไม้สายของเซียบล่าสามร้อยเก้าสิบบาท เสียงดี สวัสดีเสียเอออดิโอ สวัสดี อาจารย์นนรัง มีไฟกระเดื่องมือสองไหมบ่มีครับอาจารย์ครับ ไฟกระเดื่องมือสองบ่ค่อยเห็นเด้ทางผีบ่ค่อยมีนะครับอ่าตัวนี้ครับไม้สาย <coughs> เสียงดีเสียงใส สามร้อยเก้าสิบบาท ในกล่องก็สิมีคอไม้ให้ นี่ มีคอไม้ให้ มีสายไม้ให้ มีสายไม้มีคอไม้ นี่สายไม้ห้าเมตรพุ่นดิ สายไม้ห้าเมตรพร้อมด้วยกระเป๋าหนังอย่างเท่อย่างสวย มรกตมาร์คสาม มรกตมาร์คสาม มีดอกเท่าไหร่ ดอกละพันห้าสิบบาทครับอาจารย์ พันกับห้าสิบบาท อาจารย์ หนุ่ม ลีคิวส์ นี่ นี่เด้อ สามร้อยเก้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสวัสดีบ่าวนัทตกศิลา วันนี้มาเจอบ่าวเทิงตกศิลา <laughs> มาเจอบ่าวเทิงเป็นยังไงล่ะ บ่เห็นแววมาหาจักเทื่อ ไอ้หนุ่มเสียฮัด ซุมื้อนี้ยังเสียฮัดคือเก่าอยู่บ่น้อง ไอ้หนุ่มเสียฮัด นัทตกศิลาผู้สาวหลาย นี่ ตัวนี้นะครับสามร้อยเก้าสิบบาท เสียงดีเสียงใส เอาไปร้องคาราโอเกะเสียงดังม่วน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 จนบ่วางไมค์ จนได้ญาติไมค์กันพู้นแหล้วนะครับสำหรับไมค์ของ ไมค์ของเอ่อเซียบล่านะครับมาที่นี่ช่วงโปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่น จัดโปรกัน เอายังมาจัดโปรเนาะพี่น้องยังได้ยัง ยังได้ยังคอมเมนต์มากันนะ คอยที่เว่าสู่ฟัง <laughs> เมื่อกี้ดอกดอกเพิ่นถามหา ดอกเพิ่นถามหาดอกนี่ ดอกของ ทั่ว นี่ ตัวนี้เป็นของมรกต มาร์ค ซี เอ่อร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นมาร์คทีของคานี้เป็นโค้งหนาเด้ โค้งหนาวอยสองจุด ห้าบ่ สองจุดเจ็ดห้าวอยสองนิ้วเครื่อง วอยสองนิ้วเครื่องเป็นโค้งหนาอย่างดีของคานี้ห้าร้อยวัตต์ ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันกับห้าสิบบาท หนึ่งพันกับห้าสิบบาทนี่พี่น้องมาเอาเลย ที่ร้านบันเทิงซาวด์มีเยอะแยะมากมาย มีเยอะแยะมากมายเสียงดีเสียงใสเสียงม่วน แปดคูณแปดอ่าร้อยแปดสิบบาท แปดคูณแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับผม เอ้าตัวนี้ พี่น้องสนใจทักเข้ามานะครับหรือว่าอยากได้โปรโมชั่น ตัวไหน นะครับเขามาเบิ่งเอานะครับ ตัก พระลานชัยเส้นแน่ครับโอ้ยกูป่วย กระถามเรื่องเส้นนี่ป่วยรวด <coughs> ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วอย่าเพิ่งเส้น ให้ขายซะก่อน มันสิบ่มีแนวขาย สวัสดีอาจารย์ขวัญใจ ศรีชัยทองนะครับผม ซีแมนพี่น้องทางอ่ายังก่อนล่ะ พี่น้องทาง อ่า เชียงยืนนะครับผม เส้นแน่ไอ้โอ้ยไม่อีกแล้วมาศูนย์เนี่ยเนาะ <laughs> ซุปเปอร์เนียนไปยังไงเนาะ เสียออดี ถามเส้นแต่เศร้าเลยเนาะ สักใครบ่เปิดสักวันอาทิตย์ก็ได้ มีแต่ผู้มาถามเส้น อ้าวสวัสดีทุกท่านนะครับกับวันอาทิตย์เบาๆ หามิกเล็กราคาย่อมเยาเนี่ยอาจารย์ไพวันจะมาว่าท่านมู จะมาว่าท่านมู ตัวนี้เป็นมิกของโปรพัทนี่ยุคไก่มือหยิบให้เบิ้งพอดี เป็นมิกของโปรพัทเอฟฮอนไปแล้วบ่เอฟฮอนเหลือสี่ใบอาจารย์นี่ ตัวนี้หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม อ่าสำหรับผู้ที่ถามว่าหันชื่อว่างไหนบุไปก็จำไม่ได้ <laughs> มีตู้สองคูณหนึ่งบอกครับมีครับผมยืนยังล้มก้มกะสิหากห่วยซื้อเฟียดไหม ซื้อเฟียดแต่ละไอ้นี่ก็เสียงหัว <laughs> อาการนี่ทีอาการอาการแห้งมาแล้ว ยืนกะสิล้มก้มกะสิหัก อ้าวตัวนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีบลูทูธ ยู เอส บี อี คิว เป็นเอฟเฟกต์แท้อย่างดีนะครับผม ทักแชทเข้ามานะครับ โปรโมชั่นช่วง ปีใหม่ซื่อๆเล่นนี่สวัสดีอาจารย์บุญโชคครับ ปีใหม่จะเข้าไปหาขอบคุณครับ แลกบอกครับเอฟฮอนแลกได้สุอย่างสุแนว พี่น้องอยากแลกอยากซื้ออยากหา เข้ามาร้านบันเทิงซาวด์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงทุกชนิด ซื้อขายแลกเปลี่ยนย้ำว่าเครื่องเสียงทุกชนิด แต่ไม่เอาเมียเมียเก่าไม่เอา หนวกหูช่างมันจม <laughs> สวัสดีอาจารย์นพลิตนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปหาอยู่มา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  มาโลด อยู่ร้านนี่ละมื้อนี้ ฮอดบ่ายสามบ่ายสามข่อยสิไปตีกอล์ฟ ข่อยมีนัดตีกอล์ฟบ่ายสาม <laughs> เอ้า สวัสดีอาจารย์เบล ดอกนะครับเด้อดอกดอกดอกมีนี่แหละครับ ดอกราคาบ่สูงบ่แพงนะครับ หรือว่า ผู้ใดอยากได้ถือกว่านี้ก็มีดอกโปรพัทนี่ แปดร้อยเก้าสิบบาท เอาไปใส่ตู้เซตมอนิเตอร์เฮ็ดเสียงกลางได้แปดร้อยเก้าสิบบาท เสียงดีๆนี่ ใส่ตู้ก็ยอดจังดีๆตัว อาจารย์ครับเทอร์โบมือสองมีราคาเท่าไหร่บ้าง บ่มีราคาเท่าไหร่เลย แล้วก็บ่มีเลย เทอร์โบมือสองบ่มีมาเอาไม่โลดสองร้อยห้าไอ้สองพันห้า ของไม่สองพันห้า ถึกถึก อยู่นี่ขายถึกสุอยางอีหลี เปลี่ยนได้พร้อมแลกได้นำของอยู่บ้านอยู่ของอยู่บ้านเก่าๆ เอาถิ่มไว้บ่มีค่ามาขายอยู่นี่ได้ สามพัน สี่พันก็มีลางคนก็ได้นะครับลางคนก็ลางลางคนก็ลอยของผัวมาขาย ผัวไปตั๋วว่าซื้อแอมมา ไปซื้อแอมทาบ ไปตั๋วเมียว่าซื้อมา เจ็ดพัน เมียมาขายเลยให้หมื่นหนึ่งดีใจหลาย <laughs> เมียไปบอกสู่ผัวฟังว่าขายแอมทาบเนี่ยหมื่นหนึ่ง <laughs> ผัวซื้อมาผัวซื้อมา หมื่นแปดหมื่นเก้าไปตั๋วเมียว่าซื้อมาเจ็ดพันสมเนี่ย <laughs> มาถามซื้อขึ้นบ่ขายแล้ว <laughs> เอ้าตัวนี้แปดร้อยเก้าสิบบาทเด้อ นะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทของโปรพัด เป็นวอย อ่า สองจุดห้านะครับเป็นวอย สองจุดห้า นิ้ว อ่าแปดโอห์มแล้วก็กำลังวัตต์หกร้อยวัตต์ เออแปดร้อยวัตต์ที่ล่ะแปดร้อยวัตต์ครับผม เอาเอฟฮอนเทิร์นเทอร์โบเพิ่มเงินจากบาทครับ เทอร์โบอ่า เครื่องปั่นเอาไหม เครื่องปั่นไฟ เอ๊ะมันคือราคาใหญ่ราคาสูงใส่ละพ่อใหญ่หน่อย ปลาน้อยมันคือ ราคามันอยากสูงอย่างน้อยเลยผมว่า นะครับ คันได้หลุดหลุดก็นั่นจักหน่อยก็สิใครอยู่แล้วเนาะ <laughs> เอา เอฟ ฮอนเทิร์นเทอร์โบ เอาเทอร์โบเพิ่มจาก ไม่ไปอ่านยังไงนี่เอา เอฟ ฮอนเทิร์นเทอร์โบ เพิ่มจากบาท กะ คันเพิ่มของใหม่ก็เจ้าก็เอาของเก่ามาเบิ่งก่อนแล้ว คันของเก่างามก็ได้หลายบาท คันของเก่า ไม่แตกเขิบหมดแล้วก็ บ่ได้หลายบาทแล้วก็เอามาเบิ่งซะก่อนเนาะ สวัสดีครับเห็นว่าเมื่อวานคุยเกือบเป็นผัวเมียกัน <laughs> ขอยจะบอกเรื่องพ่อใหญ่เหนียวฟัง ข่อยคุยลำเล่าเมื่อวานนี่ตั้งแต่ข่อยตื่นเห็นเจ็ดโมงกว่า ก็โทรมาคุยเรื่องแล้วคุยถามเรื่องอีหยังเนาะ อุ้ยคุยคุยคุยจนว่าฮอด จนข่อยสิปิดร้านเมื่อวานนี่เราคิดพ่ออย่างแล้วก็ทักมาถาม ถามตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าแต่ข่อยตื่นขึ้น ถามไปถามมาถามอันนั้นอันนี้ไปแล้ว จนว่าฮอดสิปิดร้าน <laughs> ปลายทางไหมครับพะนะอู้คนละปวดแขว <laughs> ถ้าแม่นผู้สาวแม่นได้เป็นเมียข่อย แม่นผู้สาวเป็นได้เป็นเมียข่อย <laughs> โอ้เสียใจ สามสิบเอ็ดปั่นไฟว่างบ่ว่างครับอาจารย์ ทักแชทมาเลยทักแชทมาเลยครับเดี๋ยวสิลงงาน อ่าเครื่องปั่นไฟตอนนี้มีอยู่สี่ตัวนะครับมีอยู่สี่ตัว สี่ตัวสี่เครื่องนะครับ ไฟตกไฟแตกหม้อระเบิด ไฟแตกไฟตก เอาโทรมาเลยครับผมไฟตก ไฟบ่พอหม้อแตกโทรหาบันเทิงซาวด์ครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองแล้วก็ห้าห้านะครับ ศูนย์ แปด ห้าครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองแล้วก็ห้าห้านะครับโทรหาบันเทิงซาวด์ นะครับไปปั่นไฟให้พี่น้องป้องปายเฮาได้เบิ่งหมอลำมุนมวนสันตัวละเนาะสวัสดีอาจารย์นรินทร์มาหินอ่อนสวัสดีเสียแจ็ค มีงานปั่นไฟโยนมาให้เด้อเสียแจ็ค เกียงปั่นไฟเสียนอนกิน นอนกินจนว่าไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย กินแต่ทุนตัวเอง <laughs> ซื้อมาบอกแพงกับกวางไว้บ้านที่ซื้อ <coughs> มีงานกับปั่นแน่คนซื้อบ่ถามคนถามบ่ซื้อถามได้อยู่เด้ครับบ่ว่าบ่ถามบ่ได้ดิ ถามได้อยู่แต่ว่า คันถามอันมันเป็นสาระเป็นประโยชน์จังซี่มันก็แข็งไข่อยู่ กับประเภทหนึ่งอันถาม คือจังถามแอมจังซี่เนาะ กะคันว่าเออมันจักวัดจักโอห์มครับดอกหยังในแน่สิมันก็พอว่าดิ ลางคนโพโวมาแอมตัวนี้กี่โลครับพะนะ เป็นจังเป็นข่อยสิได้ชื่อตะชั่งมาไว้พร้อมเด้นี่ ที่ได้ซื้อตะชั่งมาไว้พร้อมว่าชั่งเบิ่งว่ามันจักโล แอมตัวใดมากอะบอกบ่ต้องบอกสเปคว่ามันจักวัตต์แอมตัวนี้สี่สิบโลว่าจังซี่บ่ ขายแอมเป็นโล <laughs> จังน้อยสิได้ขายแอมเป็นโลมานี่นี่กันว่าตู้ว่าสั่นก็ได้ <coughs> ตู้นี่กันถามขนาดมันก็ยังพอว่าอยู่เด้นะครับ เอา ขายไม้ก่อนบัด ไม้ตัวนี้ <coughs> สอง สี่ ดี สี่เสา โอเวอร์แมนรุ่นนี่หกเสาเหมือนกันนี่ สอง สี่ ดี รุ่นหกเสา เสาดกเป็นอะไรว่าเป็นขั้นหัว ตัวนี้จัดโปรไป จัดโปรไปช่วงปีใหม่ ตัวละ สองพันเจ็ดร้อย บาทย้ำว่าเป็นของใหม่ สองพันเจ็ดร้อย บาทแต่นี่ไปหาสินค้าหมด จากนี่ไปหาสินค้าหมด สองพันเจ็ดร้อย บาทจากราคา สามพัน บาท สามพัน บาท เหลือ สองพันเจ็ดร้อย ลดไปสามร้อยนะครับผม สวัสดีพ่อใหญ่ ยา พ่อใหญ่ยา ล็อกอมยิ้ม ล็อกอมยิ้ม สวัสดี เทอร์โบขนาดเท่าไหร่ ขนาดห้าสิบเจ็ดสูงแปดสิบลึกแปดสิบครับ ห้าสิบเจ็ดสูงแปดสิบลึกแปดสิบเออนี่ถามดีมีเหตุผลนี่ ขนาดเท่าไหร่นี่ตอบได้อยู่ จะว่าเทอร์โบหนักกี่โล จักสิตอบว่าไหนถ้ากันเทอร์โบหนักจังโล สิหาสื่อแต่สั่งมาไว้แต่สั่งก็ยังซุ่มเขย่าไปขายเขาเนี่ยเวลาลูกค้ามาขายกะสิสั่งเป็นโล แอมโมดิฟายตัวนี้โลละสามสิบห้าบาทไว้ที่มือ อ่าเยี่ยม ยังอาจารย์ดอกคุณ เอฟฮอนใบละ เอฟฮอนใบละอ่า พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทของไออีท ของไออีทใบละอีทอีทอีทเจ้าของต้นฉบับเลยของร้อยเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อาอาจารย์ธินกรสนใจครับ สนใจยังอาจารย์ สนใจตู้บ่คือสนใจไหมไม่ตัวนี้ เอ ดี สี่ ดี ตัวนี้ขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาท นี่ สวยเด้เป็นไม้ไม่ไม้เป็นกล้องไม้ไม่ไม้ของใหม่เลย นะครับผม อ่าสัญญาณดีเป็นคลื่นใหม่สัญญาณไกลจูนขึ้นได้คุณดีอย่างดีเดี๋ยวเขาบอกขายของทีไรเลย ขาย สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย แค่นั้นเอง สวัสดีครับ อันอันไหนก็ หมื่นสองหาครับ ฮะ แม่น หมื่นหมื่นสองพันห้าร้อยบาท ไม่ยังเจ้าขายเพิ่นเก้าพันบอก ชแนลละสองบอกครับพ่อชแนลละสองสองดอกกันปะ เอาอิ่มอิ่มเลยกับ พีวีสิบสาม ได้ขางละสามละสี่ก็ได้ ห่วย โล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 มาไปมาไปโลโล ว่ามันทานเหมือนวันน้อยนี่เนาะ สวัสดีไอ้สันซาวมาแล้วมีดอกสิบสองนิ้วมือสองไหม สนใจไหมครับผม เอาผู้ใดสนใจไหมกันนี่ไหมฮัลโหลโลโลโลเทส มายุโซเครื่องเสียง <coughs> ไกรกอสมาไปครับผมมาแล้วครับ <coughs> เอาเสียงสดด้วยบัดนี้ เสียงไม่ค่อยหมดทานไม่หมด โอ้ยแต่นายครับ เอ้าสวัสดีพี่น้องครับผมผู้ ผู้เขามาใหม่ผู้เขามาไกลก็ ก็ฟังต่อ เอาซาแบตกัน ซาแบตแป๊บนึงเด้อ เว้ยมารับเอ๊ะ มาเอานี่ไปต่อไหมเนี่ยเพิ่นว้าวเลยไหม อ่าตอนนี้นะครับผม หน้าร้านข่อยกำลังดูเดือดเลยทีเดียวเชียว เอาไม่นะครับไม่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 ผู้ใดสนใจก็มาเอาเด้อมาเบิ่งเอานะครับตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสนใจ สองพันเจ็ดร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับราคาไม่สูงไม่แพงนะครับ อ่าสำหรับโปรโมชั่นสำหรับช่วงนี้แค่นั้นนะครับเป็นของใหม่ ของใหม่มือหนึ่งของใหม่มือหนึ่งแกะกล่อง ของใหม่มือหนึ่งแกะกล่องเท่านั้นนะครับ
ตัวนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะ
เจ็ดสิบห้าบาทครับ เอา วันที่นี่ มาแล้วครับผม มาแล้วเสียงสด เสียงสดเสียงไม่ค่อยหมดทานไม่หมดบ่ได้บ่ได้เสียบไว้ นะครับเอาพี่น้อง อยากได้ตัวใดก็ทักเข้ามาตอนนี้ไปหาช่วงปีใหม่นะครับเปิดห้องวันที่ <coughs> สาม สามสิบเอ็ด เปิดปีนี้เปิดฮอดแค่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ <laughs> ปีนี้เปิดฮอดวันที่สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องขันสิมากับมานะครับ
เปิดอีกวันที่หนึ่ง
เปิดอีกที่กับวันที่หนึ่ง มกรา นะครับผม <coughs> เดือนนี้เปิดฮอดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาแค่นั้นนะครับ
เปิดที่วันที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็เปิดอีกที่กับวันที่หนึ่งมกรานะครับกะ พี่น้องสะดวกเมื่อใดก็มานะครับมาโหลด มาซื้อมาขาย มาซื้อมาขายเครื่องเสียงอยู่นี่ละนะครับเอ้ามาที่นี่เสียงมาแล้วเนาะปกติแล้วเนาะสวัสดีอาจารย์สำราญครับ บึงกาฬ หนาวหลาย ห่วย <laughs> สารคามก็หนาวหลายเด้ออาจารย์ สารคามก็หนาวพี่น้องทางไหนหนาวไหม เป็นไงล่ะเงียบเลยหนาวไหมเป็นไงล่ะเงียบเลย <laughs> มาแวะเด้ออาจารย์เด้อ อยู่ร้านเปิด เปิดห้อยวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับ แล้วก็เปิดอีกเทื่อวันที่หนึ่งมกรานะครับอยู่นี่ สรุปแล้วคือปบปิดจักมือเปิดตลอด <laughs> สวัสดีพ่อใหญ่ช่างน้อยซาวบัญชา หาแนวมา หาแนวมาล่อขายอีกกัน ขายตู้กันบัด เอ้าพี่น้องนะครับผม เฝ้าขายกันเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิมาอีกหลาย ตู้ซิกพัดของช่างอีฟออดิโออันนี้เป็นเอฟฮอนนะครับเอฟฮอนเวอร์ชันเวอร์ชัน อ่า เอฟฮอนซิกมานะครับตัวนี้เอฟฮอนซิกมาของ อีสออดิโอร้อยเอ็ดนี่แหละเบิ่งตัวนี้หน่อย คุณลังคนว่าอีทอีหลีบ่อีทแล้วเนาะ ต้นฉบับของเอฟฮอนก็ อีส Audio นะครับผม เอ้า พี่น้องสนใจกับเขามาเบิ่งนี่ไม่ดีดีไม่งามงามนี่สีระเบิดเราก็ยังอยู่อยู่ นะครับ ขอบเขือบดีมากนะครับตัวนี้ขายอยู่ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้นเองนะครับตัวนี้เป็นของ Is Audio ตัวแท้ๆตัวดีๆงามๆนี่แหละ ตัวซิกมาเหลืออยู่สี่ใบ ซิกมาเหลืออยู่สี่ใบ แล้วก็มีของตัวเอฟฮอนตัวนี้ เอฟฮอนตัวฮีโร่ป่ะนี่เขาเอิ้น ตัวนี้มีเหลืออยู่สองนี่งามงาม <coughs> อันนี้ ถือคีนกที่ซื้อหรอกนี่ นี่ครับ งามมีดีตัวนี้ นะครับ อ่าเพิ่นเอามาเพิ่นแถบบ่ได้ใส่เลยเพิ่นมาเปลี่ยนเอาอ่า เทอร์โบมาเปลี่ยนเอาเทอร์โบของ บี ที เอส นะครับมาเปลี่ยนเอาเทอร์โบไป ที เอส ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเช่นนั่งเดียวกัน แล้วก็รวมไปถึงตัวของ ตัวของอ่า อาร์เทค ของ อาร์ เทค ผีน้อยผีน้อย อาร์ เทค ตัวนี้ทำสีมาใหม่สวยงามสดใส ไม่ดีไม่งามหูเหล็ก หูเหล็กย่างดี นี่สวยๆเลย สวยๆเลยตัวนี้นะครับ ขายอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท <coughs> หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ตัวน้อยๆยกง่าย ตัวสิบแปดนิ้วได้นี่พี่น้อง <coughs> ผู้ลังคนว่า <coughs> น้อยๆสิแม่นสิบแปดที่บอกว่าแม่นสิบห้าบอกว่าที อ่าตัวนี้นะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลืออยู่สิบสองใบ นะครับเหลืออยู่สิบสองใบ เด้อนะครับเอา มาที่นี่ไฟขอบ ไฟขอบไฟ ซี โอ บี มีไหมมีครับไฟขอบเหลืออยู่ประมาณสิบสองโคม นะครับสิบสองโคมพี่น้องเออแจ้งข่าวจะหน่อยนะครับ <coughs> ขนส่งก็เจ้าสิปิดปิดปิดวันอังคารนี่นะครับปิดรับสินค้านะครับหากว่าพี่น้องสนใจสั่งสินค้า ก็มีเวลาอยู่ สองสาม มื้อนะครับ สองสาม มื้อ ในการสั่งซื้อสินค้าเนาะนะครับ สินค้าก็มีอยู่นะครับตัวนี้เหลืออยู่ในสต็อกเหลืออยู่สิบสองโคม ราคาไฟผ้า โฟร์ อิน วัน นะครับ โฟร์ อิน วัน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทมีเช่นนังเดียวกันนะครับสวัสดีอาจารย์แอด แอดซาวกาฬสินธุ์ <coughs> นะครับ โอเคนะครับแคปหน้าจอสอบถามเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ห้าห้านะครับสนใจสินค้าชิ้นใด <coughs> เป็นว่าเดี๋ยวผมร้องอันเดี๋ยวผมผมผมรับลูกค้าก่อนลูกค้ามันกำลังทยอยเข้ามานะครับเดี๋ยวจังไหนสิมาไหลพี่น้องเบิ่งไมเดอร์นะครับช่วงบ่ายหากว่าหากว่ามีสินค้าหรือว่า หากว่าอันนั้นเข้ามาอีกนะครับโอเคขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกการติดตามรับชมและก็รับฟังนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาชี้แจงแถลงไขอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องอ่าเออเออนี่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 อันนี้เวอร์ชันใหม่ออฟซัตไปนี่ สายสัญญาณนะครับตัดแบ่งขายอยู่นี่ก็มีขายนะครับเป็นสายลำโพงอันนี้สายลำโพงอย่างดีเลยนะครับเป็นสายลำโพงโดยตรงเบอร์สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับร้อยเมตร ร้อยเมตรอ่าพันเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็สิบห้าอ่าสิบห้าเมตรก็มีแบ่งขายนะครับแบ่งใหญ่ขายนะครับพี่น้องอยากได้คอรอแค่เลยมาเบิ่งเอานะครับโอเคขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวมือสวยทีไล่สดให้เบิ่งใหม่อีกครั้งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวรับลูกค้าหน้าร้านก่อนนะครับเป็นกำลังทยอยเข้ามา อ่าจังในกับพี่น้องเขามาเบิ่งเลยนะครับมาเบิ่งอยู่ร้านนะครับ คอส พี เอ ทู ซื้อไปเสียงดีมากโอ้ขอบคุณเลยครับผมขอบคุณอาจารย์อ่า เป็นไงล่ะ <coughs> เงียบเลย <laughs> เอ้านะครับขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดี